TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของนักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญ จากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ กรมศิลปากร พี่จันดาวรัตน์ชูทรัพย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องอ๋อสวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง
ค่ะ ช่วงนี้นะคะเราก็มาว่ากันเนาะในเรื่องราวของจานนี้มีที่มาที่เราเปิดกันไว้ในจานก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะพี่จันคะ
ค่ะคราวที่แล้วพูดถึงว่าจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยผลักดันให้ เอาเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาเป็นนโยบายที่จะกู้เศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจในในประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยถือว่าเศรษฐกิจตกต่ำนะคะปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มีน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ท่วมก็ไปถึงทำเนียบรัฐบาลนะคะข้าราชการเอ่อนักการเมืองก็ต้องนั่งเรือกันเข้าไปอาหารกลางวันก็จะมีเรือเข้าไปขายก๋วยเตี๋ยวจนท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยปิ๊งไอเดียแล้วเศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำคือยังมีเรื่องของสงครามเอมหาเอเชียบูรพาเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองนะคะหลายเรื่องหลายราวค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าประชาชนกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเพราะว่าสิ่งที่เอามาปรุงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยล้วนแต่เป็นเครื่องปรุงที่ หาได้ในประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
แล้ว ที่ข่าวที่แล้วทิ้งท้ายว่าท่านมีสปีชมีมีท่านท่านกล่าวปราศัยว่า คนไทยตอนนั้นมีสิบแปดล้านคนทั้งประเทศนะคะสิบแปดล้านคนบอกว่าถ้าคนไทยทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวคนละหนึ่งชามทุกวันวันหนึ่งจะมีคนกินก๋วยเตี๋ยวสิบแปดล้านชามคิดราคาแล้วเนี่ยหนึ่งวันเท่ากับเกิดรายได้เก้าสิบล้านสตางค์หรือว่า เก้าแสน บาทนะคะแล้วเงิน เก้าแสน บาทก็จะไปสู่ชาวไร่ชาวนาชาวทะเลก็คือผู้ผลิตผลิตผลที่เอามาทำเป็นจานก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วเงินหนึ่งบาทเนี่ยซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่งแน่นอนซึ่งในยุคนั้นเนี่ยข้าวยากหมากแพงเงินหนึ่งบาทซื้ออะไรไม่ค่อยได้แต่ว่ารับประกันได้ว่าซื้อก๋วยเตี๋ยวได้แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารด้วยเพราะฉะนั้น ทำไมใครจะไม่กินก๋วยเตี๋ยวล่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นนโยบายของท่านจอมพลป.แล้วก็จะมีนโยบายอื่นๆอีกมากมายที่ส่งเสริมนะคะอย่างคราวที่แล้วที่บอกว่าท่านก็จะทำรถก๋วยเตี๋ยวแจกไปทั่วภูมิภาคนู่นนี่นั่นนะคะ ในยุคนั้นต้องบอกว่ารัฐบาลควบคุมสื่อได้ ไม่ไม่ดิฉันไม่ไม่ใช่คำว่าควบคุมสื่อได้ได้หมดจดรวบรัดหรอกคือว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละนะคะที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองแต่ก็จะมีสื่อมวลชนบางฉบับที่เป็นกระบอกเสียงให้รัฐบาลได้นะคะก็จะมีเช่นหนังสือพิมพ์ศรีกรุงหนังสือพิมพ์ประชาชาตินะคะ หนังสือพิมพ์เหล่านี้ก็จะมีข่าวที่รายงานการทำงานของรัฐบาลเป็นเป็น ไม่ไม่เชิงโฆษณาชวนเชื่อแต่ว่าเป็นเป็นข่าวดีๆที่ พอเราฟังอ้อรัฐบาลทำนี่อยู่ทำนั่นอยู่นู่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีหนังสือพิมพ์ ประมาณช่วงวันที่ห้าพฤศจิกายนปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะคะก็พาดหัวว่า ต้องการคนไทยที่มีอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
คณะท่านผู้นำมอบเงินเป็นทุนส่งเสริมนะคะก็คือ ประกาศเลยว่าใครอยากขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวนายกจ่ายเอ่อลงทุนให้นะคะลงทุนให้นะคะ จะได้ลงทุนเป็นเป็นค้าขายก๋วยเตี๋ยวได้รัฐบาลออกทุนให้ไม่มีทุนบอกมานะคะป๋าจัดให้นะคะ
ค่ะ
แล้วในยุคนั้นเนี่ยก็จะมีการตั้งโรง คือก่อนที่นโยบายก๋วยเตี๋ยวจะเกิดขึ้นเนี่ยไม่ทราบว่าบังเอิญหรือเปล่ามีการตั้งโรงงานวุ้นเส้นเกิดขึ้นเปิดวุ้นเส้นแล้วต่อมาก็จะมีการตั้งโรงงานก๋วยทำเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ตอนนั้น ในหนังสือพิมพ์เนี่ยก็จะมี การลงเอ่อลงข่าวด้วยแล้วก็พวกวิทยุประชาสัมพันธ์ ซึ่งเป็นของรัฐบาลนะคะก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นให้ราษฎรเนี่ยเกิดการร่วมแรงร่วมใจกันขายแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเป็นวาระแห่งชาติเลยนะคะกินก๋วยเตี๋ยวนี่รักชาติมากนะคะ
ค่ะ <chuckles>
รัฐบาลเนี่ยออกทุนนะคะให้ทุน สำหรับเริ่มต้นในการขายก๋วยเตี๋ยวโดยไม่คิดดอกเบี้ยนะคะให้รายละสามสิบบาท สมัยนั้นน่าจะเยอะอยู่นะคะสามสิบบาทโดยไม่คิดดอกเบี้ยนะคะเพื่อให้การขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแพร่หลายไปทั่วประเทศนะคะรวมทั้งให้
อืม
หน่วยราชการทุกหน่วยเนี่ยเร่งรัดนโยบายนี้อย่างเร่งด่วนนะคะในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่เนี่ยตอนนั้นก็จะมีหน่วยงานหนึ่งตั้งขึ้นมานะคะก็คือกรมประชาสงเคราะห์นะคะกรมประชาสงเคราะห์ตั้งแรกๆเนี่ยก็จะขึ้นกับสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นอธิบดีกรมประชาสงเคราะห์เองนะคะคนแรก
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแม่งานเลยล่ะในการกระจายเงินทุนผลิตอุปกรณ์การขายนะคะทำรถเข็นเร่ขายออกแบบนะคะแล้วก็จะแจกจ่ายไปยังหัวเมืองต่างๆนะคะรถรถขายก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเอ่อถ้าถ้าเดี๋ยวฟังในในในเพลงเนี่ยเพลงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะบอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวรถจ้ะนะคะไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ตอนแรกที่ฉันฟังอันนี้ก็คือตอนที่ยังไม่ได้ค้นข้อมูลเท่าไหร่นะคะก็จะแบบเอ๊ะทำไมเขาโฆษณาว่าก๋วยเตี๋ยวรถล่ะอ๋อ มีการออกแบบรถเข็นรถถีบสำหรับขายก๋วยเตี๋ยวในยุคนั้นเองนะคะ
ค่ะ
เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่ากรมประชาสงเคราะห์ตั้งขึ้นเดือนปี แปดสี่จำผิดไปปีหนึ่งกรมประชาสงเคราะห์ตั้งเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนสองสี่แปดสามนะคะแล้วก็จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นอธิบดีคนแรกนะคะ หน้าที่หลักกรมประชาสงเคราะห์เนี่ยก็จะมีอยู่สามอย่างหลักๆก็คือช่วยเหลือด้านอาชีพช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพอนามัยแล้วก็สุขภาพจิตใจด้วยนะคะ พอตั้งมาได้ สิบวันก็มีรณรงค์เรื่องก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีมีประกาศในในข่าวนะคะข่าวเขียนว่าพณท่านผู้นำมอบเงินเป็นทุนส่งเสริมด้วยกรมประชาสงเคราะห์ได้รับบัญชาพณท่านนายกรัฐมนตรีให้จัดขายก๋วยเตี๋ยวตามสถานที่ราชการให้พอเพียงความต้องการ ในการนี้พณท่านได้มอบเงินเพื่อเป็นทุน ส่งเสริมฉะนั้นกรมประชาสงเคราะห์จึงขอประกาศให้คนไทยที่มีอาชีพทางขายก๋วยเตี๋ยวไปติดต่อขอทราบรายละเอียดที่ แผนกกรรมกรกรมประชาสงเคราะห์วังปารุสกวันถนนราชดำเนินนอกโดยด่วนนะคะนี่ก็จะเป็น ข่าวที่แบบพาดอยู่ในหน้าหนึ่งเลยในในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นพอ ก็หลังจากที่ตั้งกรมประชาสงเคราะห์เมื่อปีสองสี่แปดสามต่อมาอีกสองปีสองสี่แปดห้าก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นกรมประชาสงเคราะห์ก็ยังอยู่นะคะเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะคะแต่ว่าย้ายหน่วยงานต้นสังกัดจากสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมาสังกัดกับกระทรวงมหาดไทยนะคะ งานก็จะมีขยายเรื่องรับผิดชอบเรื่องบรรเทาทุกข์ให้กับผู้ประสบภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะมี ในตอนที่ย้ายมาอยู่ที่ กระทรวงมหาดไทยแล้วเนี่ยกรมประชาสงเคราะห์ออกเอกสารนะคะออกเอกสารเผยแพร่สูตรก๋วยเตี๋ยวนะคะสูตรก๋วยเตี๋ยวจากรัฐบาลนะคะจากกรมประชาสงเคราะห์ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์
อา ค่ะ
ศรีกรุงนะคะแล้วก็หนังสือพิมพ์อื่นๆด้วยนะคะฉบับวันที่สิบสี่พฤศจิกายนปีสองสี่แปดห้านะคะ ก๋วยเตี๋ยวที่รัฐบาลแจกสูตรมานะคะมีทั้งหมดแปดตำรับด้วยกันคือแปดสูตรนะคะจริงๆถ้า บอกแล้วเนี่ยมันมันก็คือก๋วยเตี๋ยวที่ หากินหารับประทานได้ง่ายนะปัจจุบันนี้จะบอกว่า เติบโตแตกหน่อมาจากตำรับที่รัฐบาลแจกแปดตำรับเมื่อเมื่อตอนนั้นหรือเปล่าตอนสองสี่แปดห้าหรือเปล่า นะคะสูตรแรกนะคะก๋วยเตี๋ยวแปดแปดสูตรที่เขาแจกเนี่ยนะคะสูตรแรกบอกก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งนี่ก็คือนึกภาพก๋วยเตี๋ยวแห้งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูณณตอนนี้นะคะมันไม่มีอะไรแปลกใหม่ก็คือจะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะเขาบอกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่ถั่วงอกน้ำมันหมูทุกสูตรจะเป็นน้ำมันหมูนะคะกระเทียมเจียวเนื้อหมูตับกุ้งแห้งตัวเล็กหรือกุ้งฝอยถั่วลิสงป่นนะคะเต้าหู้เหลืองนะคะน้ำปลาน้ำตาลตั้งฉ่ายน้ำส้มหรือมะนาวนะคะผักชีต้นหอมพริกป่นพริกดอกนะคะแล้วบอกวิธีปรุงด้วยนะคะบอกว่าให้ต้มเนื้อหมูตับหมูให้สุกแล้วหั่นเป็น สี่เหลี่ยมบางๆเต้าหู้ก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะถั่วลิสงก็คั่วบุบพอแตกก็คือทำก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรฉันจะไม่ไม่อธิบายละเอียดแล้วเขาก็บอกว่าต้มน้ำให้เดือดลวกเส้นลวกถั่วงอกนะคะประมาณสิบวินาทียกขึ้นสลัดที่แห้งใส่ชามสะอาดทุกสูตรในแปดสูตรเนี่ยจะเน้นที่ชามสะอาดนะคะมี
ค่ะ
keyword เนี้ยปรากฏอยู่ในทุกสูตรเลยค่ะ
อา
แล้วก็ เอาเอาเส้นกับถั่วงอกที่ลวกแล้วนี่ใส่ลงไปใส่น้ำมันหมูกระเทียมเจียวนะคะเคล้ากันปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลกุ้งแห้งตั้งฉ่ายพริกป่นถั่วลิสงเนื้อหมูหรือตับหมูนะคะน้ำส้มน้ำมะนาวพริกดองแล้วก็ต้นหอมหั่นผักชีโรยหน้านะคะถ้าผู้บริโภคชอบรสใดเป็นพิเศษจะได้เติมได้ตามต้องการเขาว่าอย่างนั้น สูตรที่สองนะคะที่รัฐบาลแจกก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำ ก็เอ่อไม่ไม่มีอะไรแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวน้ำณปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นต้นแบบของก๋วยเตี๋ยวน้ำณปัจจุบันนี้ได้ไหม ก็จะมีเส้นใหญ่เส้นเล็กเครื่องปรุงเหมือนกันค่ะมีถั่วงอกเนื้อหมูตับหมูกุ้งแห้งตัวเล็กเต้าหู้เหลืองนะคะทุกสูตรจะมีถั่วงอกและเต้าหู้เหลืองถือว่าเป็นโปรตีนราคาถูกที่ชาวบ้านเนี่ยน่าน่าจะหารับประทานได้นะคะที่รัฐบาลใส่มาให้ด้วยนี่นะคะแล้วก็ผักก็จะมีต้นหอมใบหอมผักชีพริกไทยพริกดองนะคะวิธีทำก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าวิธีต้มน้ำซุปเนี่ยให้เอากระดูกหมูหรือกระดูกไก่ใส่ในหม้อต้มใส่เกลือเล็กน้อยเพื่อเป็นน้ำเชื้อขาวนะคะ ให้มีรสดีถ้าจะให้เขาบอกว่าถ้าจะให้รสดียิ่งขึ้นควรใส่กุ้งแห้งปลาหมึกสักเล็กน้อยนะคะแล้วใส่เนื้อหมูตับหมูต้มลงไปด้วยกันก็คือเอาเนื้อหมูกับตับหมูใส่ไปในในหม้อต้มน้ำซุปเนี่ยมันก็จะได้ความหวานที่มาจากรสชาติของเนื้อหมูตับหมูนะคะเนี่ยก็ก็จะเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกว่าไอ้เนื้อหมูทั้งหลายเนี่ยเอาที่ต้มแล้วก็เอามาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมวิธีทำก็คือก๋วยเตี๋ยวน้ำณบัดนี้เลยค่ะต่อมาสูตรที่สามนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวนะคะ เครื่องปรุงไม่ไม่แตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวหมูที่ให้มาเพียงแต่ว่าน้ำซุปเนี่ยเขาให้เอากระดูกวัวใส่ลงไปในหม้อต้มนะคะแล้วก็เอาเนื้อวัวเครื่องในวัวต้มลงไปด้วยนะคะ เอ่อเหมือนกันวิธีทำเหมือนกันแต่ว่าเส้นเนี่ยอันนี้บอกให้ลวกสิบห้าวินาที และที่ที่แปลกก็คือก็ก็ไม่แปลกเพราะว่าหลาย หลายร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเดี๋ยวนี้ก็ยังมีแบบนี้อยู่คือมีเต้าหู้ยี้นะคะจะต้องเสิร์ฟเต้าหู้ยี้มาให้ปรุงรสอย่างเช่นตอนดิฉันนึกถึงร้านในกรุงเทพก๋วยเตี๋ยวบ้านเนินนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวบ้านเนินเนี่ยถ้าไปรับประทานเนี่ยเขาก็จะมี ในพวงเครื่องปรุงเนี่ยนอกจากมีน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลแล้วเนี่ยจะมีช่องที่เป็นเต้าหู้ยี้ด้วยสำหรับเอามาผสมกับน้ำน้ำแกงอร่อยมากนะคะ
ค่ะ
ที่แปลกก็บอกว่าต้องมีถ้วยเล็กๆสำหรับใส่พริกดองน้ำส้มเอาไว้ต่างหากเพื่อที่จะได้จิ้มเนื้อวัวกำกับไปด้วยคือรับประทานก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเอาตะเกียบเนี่ยคีบเนื้อวัวขึ้นมาจิ้มน้ำส้มรับประทานนะคะอันนี้ก็แต่ว่า ดิฉันไม่ได้ดิฉันมักจะปรุงไปเลยแต่ว่าหลายร้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่ที่มีถ้วยน้ำจิ้มต่างหากให้ทุกโต๊ะนะคะอ่าโอเคต่อไปก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ไม่ไม่มีอะไรแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวอ๋อมีแตกต่างตรงที่เขาบอกว่าเนื้อไก่เนี่ยจะเอาเนื้อไก่สดเอามารวนกับน้ำมันหมูกระเทียมเจียวนะคะคือแทนที่จะเป็นไก่ต้มแล้วฉีก ก็เป็นเนื้อเนื้อไก่เนี่ยไปรวนกับน้ำมันหมูกระเทียมเจียวเอามาปรุงนะคะบอกว่า ทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำทุกอย่างเว้นแต่ใส่ไก่ไว้ที่รวนไว้เท่านั้น สูตรที่ห้าก๋วยเตี๋ยวปูทะเลอันนี้ทำไมไม่ตกทอดมาถึงปัจจุบันนี้นะที่ฉันไม่เห็นนะคะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหรือเส้นใหญ่มีปูทะเลมีกุ้งแห้งตัวเล็กกุ้งฝอยกระเทียมเจียวถั่วลิสงเต้าหู้เหลืองน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำส้มน้ำมะนาวตั้งฉ่ายหัวผักกาดเค็มนะคะผักชีใบหอมพริกป่นนะคะวิธีทำเขาเอาปูทะเลมาต้มแล้วแกะให้สุกเอาแต่เนื้อใส่จานไว้นะคะนอกนั้นก็
ค่ะ
ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยว หมูก๋วยเตี๋ยวคือปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำทุกอย่างเพียงแต่ว่าเปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นปูทะเลเท่านั้นเอง ในน้ำซุปสำหรับทำก๋วยเตี๋ยวปูทะเลเนี่ยเขาไม่ได้บอกรายละเอียดไว้ว่าใช้กระดูกสัตว์ชนิดไหนมาทำเป็นน้ำซุปแต่มาต้มนะก็เลยเพียงแต่ว่าบอกว่าทำเหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้งหรือก๋วยเตี๋ยวน้ำทุกอย่างเว้นแต่ใส่เนื้อปูทะเลเท่านั้นนะคะ แล้วก็หกก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวถั่วงอกเนี่ยตามความเห็นของดิฉันน่าจะเป็น ต้นแบบที่วิวัฒนาการมาเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทยแต่ว่าก็ไม่ใช่นะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวผัดถั่วงอกก็เครื่องปรุงก็จะมีมีเส้นเล็กใช้เขาระบุเลยเส้นเล็กไม่มีหรือเส้นใหญ่นะคะถั่วงอกไข่เป็ด หัวผักกาดเค็มก็คือไชโป๊นะคะถั่วลิสงน้ำปลาน้ำตาลใบกุ้ยช่ายพริกป่นมะนาวน้ำมันหมูกระเทียมเจียวแล้วก็ผักแหนมจะมีหัวปลีนะคะมีใบบัวบกหรือผักอื่นตามชอบนี่แหละที่ดิฉันถึงบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นต้นแบบของผัดไทยไหมเพราะว่ามีใบบัวบกมีหัวปลีนะคะ วิธีทำเนี่ยก็ก็คล้ายๆกับ ผัดไทยเพียงแต่ว่า ในเนี้ยเขาเอ่อมีแต่มะนาวที่ที่ปรุงรสนะคะ แต่มะนาวเนี่ยมามาบีบที่หลังนะคะไม่เออไม่มีการใส่ส้มมะขามเปียกหรือว่าปรุงปรุงรสเป็นซอสผัดอย่างปัจจุบันนี้นะคะ แต่ที่บอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นต้นแบบของผัดไทยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีใบกุ้ยช่ายนะคะมีเอ่อไชโป๊นะคะที่ที่เหมือนกับ ผัดไทยเดี๋ยวนี้เพียงแต่ว่า ในนี้ไม่มี เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวกับถั่วงอกเฉยๆเลยแหละไม่มีกุ้งแห้งไม่มีอะไรเอ๊ะอันนี้จะเหมือนก๋วยเตี๋ยวถังแตกก็ไม่ใช่เพราะว่าไม่มีซีอิ๊วดำ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะดิฉันก็คิดไปต่างๆนานานะคะก็เป็นสูตรที่รัฐบาลเขาแจกยุคนั้นนะอ่ะ
<chuckles>
เจ็ดก๋วยเตี๋ยวกวางตุ้ง
ค่ะ
หรือก๋วยเตี๋ยวใบกานาใบกานาก็คือคะน้าสมัยก่อนเรียกใบกานานะคะใช้เส้นใหญ่มีเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่น้ำมันหมูกระเทียมน้ำปลาแล้วก็แป้งมันใบกะน้าพริกดองน้ำส้มอันนี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคะแต่สมัยนั้นเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวกวางตุ้งหรือก๋วยเตี๋ยวผัดใบกะน้า เขา ผัดเนื้อหมูกับกระเทียมก่อนนะคะแล้วพอพอผัด พอหมูสุกเนี่ยก็ใส่เส้นลงไปผัดเลยนะคะใส่เส้นเอ่อลงไปผัดเลยแล้วจากนั้นเนี่ยก็เอาแป้งมันละลายน้ำใส่ลงไปปรุงรสแล้วค่อยใส่ใบคะน้าหรือใบผักกวางตุ้งนะคะอันนี้อะวิธีทำไม่เหมือน เอ่อราดหน้าปัจจุบันที่เขาเขาจะผัดเส้นแล้วก็ผัดแยกน้ำแต่ในในตำรับอาหารที่รัฐบาลแจกในยุคปีสองสี่แปดห้าเขาก็บอกว่าหรือจะทำโดยวิธีผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวให้สุกใส่จานไว้เสียก่อนแล้วจึงใส่เครื่องภายหลังก็ได้อ๋อแปลว่าเมื่อประชาชนได้รับสูตรจากรัฐบาลแล้วเห็นว่าทำแบบหลังน่าจะเหมาะกว่านะคะก็เลยสืบทอดกันมาแบบนี้สุดท้ายนะคะที่รัฐบาลแจกข่าวนั้นก็จะคือสูตรก๋วยเตี๋ยวกะทินะคะก๋วยเตี๋ยวผัดกะทิเครื่องปรุงก็จะมีเส้นเล็กมีถั่วงอกมีเต้าหู้เหลืองถั่วลิสงป่นกุ้งแห้งป่นตั้งฉ่ายหรือไชโป๊นะคะใบกุ้ยช่ายเอ่อน้ำปลาน้ำตาลมะนาวน้ำกะทิมีหัวปลีเป็นของแก้มนะคะดูจากเครื่องปรุงเนี่ยก็คือมันคือผัดหมี่กะทิที่ยังมีขายอยู่ณปัจจุบันนี้ค่ะก็คือเขาใช้
ค่ะ
กะทิเนี่ยแทน แทนน้ำน้ำมันหมูไปเลยนะคะนั่นน่ะแล้วก็ผัดแต่ว่าถ้าเป็นหมี่กะทิสมัยนี้เขาก็จะใส่ใส่สีแต่งสีนิดนึงนะคะใส่เป็นสีชมพูหรือว่าสีเหลืองจากไข่ก็แล้วแต่นะคะอันเนี้ยน่าจะเป็นต้นแบบของหมี่กะทิ
อืม
โดยไอ้หนังสือแปดตำรับก๋วยเตี๋ยวของกรมประชาสงเคราะห์เนี่ยนะคะพิมพ์มีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะหนังสือหนังสือพิมพ์ศรีกรุงนะคะปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าวันที่สิบสี่พฤศจิกายน แล้วก็ยังมีพิมพ์เผยแพร่อยู่ใน เอกสารอื่นๆเช่น ถ้าเป็นงานศพที่ที่จัดในช่วงนั้นนะคะก็จะมีหลายงานทีเดียวที่เอา ก๋วยเตี๋ยวแปดสูตรของรัฐบาลเนี่ยมาเผยแพร่มาพิมพ์ในในหนังสืองานศพด้วยนะคะ อย่างเช่น หนังสืออนุสรณ์งานศพของนางสงวนล่ำซำนะคะชื่อหนังสือว่าตำรับสืบสายนะคะก็จะมีเอาตำรา เมนูก๋วยเตี๋ยวแปดตำรับเนี่ยพิมพ์แทรกลงไปในหนังสือด้วยนะคะคือคุณสงวนล่ำซำเนี่ยท่านเป็นภรรยาของเจ้าสัวจุลินทร์ล่ำซำนะคะแล้วก็ เสียชีวิตในในช่วง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า แล้วก็จัดงานศพโดยในงานศพนั้นนะคะท่าน นายกจอมพลป.พิบูลสงคราม กับนายพันโท ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามนะคะก็ได้มาเป็นเจ้าภาพในพิธีนะคะซึ่งท่านก็ในในงานเนี่ยเจ้าภาพก็ได้พิมพ์สูตรก๋วยเตี๋ยวแทรกลงไปในหนังสืองานศพด้วยนะคะ ทีนี้ จะดูว่าสูตรก๋วยเตี๋ยวของจอมพลป.ที่มีอิทธิพลมาถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือถั่วงอกนะคะที่เขาเขาบอกว่าสมัยก่อนในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้ใส่ถั่วงอกแต่มาเพิ่มในยุคจอมพลป.พิบูลสงคราม
ค่ะ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่เรามักจะยกให้เป็น ผลงานของจอมพลป.ว่า ผัดไทยเกิดในยุคของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะแต่ว่า เรื่องนี้นะคะคุณคุณจิรวัฒน์นะคะจิรวัฒน์ซึ่งเป็น บุตรีของท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยได้บอกไว้ว่าผัดไทยไม่ได้เป็นผลงานของคุณพ่อนะคะเพราะบอกว่า ผัดไทยนั้นน่ะ มีมาขายนานแล้วนะคะผัดไทยนี่ไม่ใช่ของคุณพ่อไม่ใช่ของเราเขามีมานานแล้วที่ราชวงศ์เยอะแยะไปอร่อยจะตายป้ากินแต่เด็กๆแต่เรื่องก๋วยเตี๋ยวนี่ใช่คุณพ่อให้คนไทยขายก๋วยเตี๋ยวเพราะแต่ก่อนมีเฉพาะคนจีนเท่านั้นที่ขายนะคะบอกว่าอันนี้สิเป็นผลงานก็คือผลงานก็คือรณรงค์ให้มีการขายขายและซื้อก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ แต่ว่าผัดไทยจะบอกไม่ใช่ผลงานเพราะว่า ผัดไทยมีมาก่อนยุคจอมพลป.แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ที่จริงในเรื่องความสัมพันธ์ของจอมพลป.กับกับผัดไทยก็คือท่านได้ไปกินร้านผัดไทยชื่อดังแถวประตูผีนะคะชื่อร้านทิพย์สมัยแต่ว่าดิฉันจะชอบอีกร้านนึงก็คือแฟนใครแฟนมันล่ะนะคะ
ค่ะ
บอกว่าวันหนึ่งท่านจอมพลป.พิบูลสงครามได้มาลองลิ้มรสฝีมือผัดไทยของคุณสมัยท่านรู้สึกประทับใจจนเป็นอันต้องเอ่ยปากกล่าวชื่นชมว่าผัดไทยประตูผีนี่แหละคือรสชาติของผัดไทยที่แท้จริงนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเป็นนโยบายที่จอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยท่านผลิตผลออกมาแล้วก็จะให้เป็นนโยบายสร้างชาติรักชาติกู้เศรษฐกิจนะคะ ในวรรณกรรมในที่ที่เอาเอาฉากเป็นเหตุการณ์ร่วมสมัยเป็นฉากเนี่ยเรื่องสำคัญก็คือเรื่องสี่แผ่นดินนะคะของพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชท่านก็เอาไดอะล็อกและเอาบทพูดเนี่ยใส่ปากให้พ่อเพิ่มพี่ชายของแม่พลอยเนี่ยพูดบอกว่า เดี๋ยวนี้ถึงกับว่าก๋วยเตี๋ยวชามเดียวนี่แหละอาจแก้เศรษฐกิจของชาติได้อ้อแล้วถ้าใส่หมวกอีกใบหนึ่งกินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแล้วก็เป็นมหาอำนาจได้เลยแม่พลอยเอ้ยนะคะก็คือ พ่อเพิ่มเขาก็แซะแซะรัฐบาลยุคนั้นไว้ไว้ใส่ปากพ่อเพิ่มไว้นะคะบอกว่า
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งใส่หมวกใบหนึ่งโอ้โหประเทศไทยเป็นมหาอำนาจเลยค่ะประมาณนั้น
อืม <chuckles> ค่ะ
ทีนี้เรื่องก๋วยเตี๋ยวเนี่ยบางคนก็บอกว่า เป็นเรื่องที่จอมพลป.เนี่ยผุดมาแก้เศรษฐกิจด้วยอะไรด้วยแต่ว่าก็จะมีคนมองว่า มันเป็นหมากทางการเมืองอย่างหนึ่งเพราะว่าทำให้เห็นว่าอันนี้กินกินอย่างประชาชนนะไม่ได้กินอย่างเจ้านะคะแล้วก็ กินอยู่ง่ายแต่ว่านโยบายของจอมพลป.กับการปฏิบัติของจอมพลป.สิ่งที่น่าชื่นชมก็คือ ท่านเคลื่อนไปทั้งกระบวนนะคะก็คือทั้งผลักนำผลักดันแล้วก็มีการแบบว่าส่งรถก๋วยเตี๋ยวไปทั่วประเทศมีการลงข่าวว่าขณะนี้โรงเรียนทุกโรงเรียนได้มีก๋วยเตี๋ยวฝากขายครบแล้วนะคะอ๋อก็คือแพร่หลายมากแล้วก็มีให้สนับสนุนให้ข้าราชการเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวมีท่านอธิบดีนะคะลวกก๋วยเตี๋ยวขายดิฉันก็ดูตำแหน่งดิฉันเนี่ยท่านอธิบดีลวกก๋วยเตี๋ยวดิฉันน่าจะอาจจะอยู่ในในพวกที่แบบว่าหั่นผักหั่นหมูคุณพลภานี่อาจจะอยู่ตรงเตรียมเครื่องปรุงนะคะเราแบ่งหน้าที่กันนะคะตามระดับซี
ค่ะ
ส่วนไอ้พวกเล็กๆไปทั้งชามไปอะไรประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันก็คือมีการส่งเสริมให้ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ไม่กินในในครัวเรือนถ้าเหลือก็ไปขายเป็นรายได้ได้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ประชากรมีอาชีพนะคะแล้วคนก็ไปถามว่าคนไทยมาขายก๋วยเตี๋ยวกันทุกซอกทุกมุมเนี่ยคนจีนเขาไม่โกรธกันแย่เหรอนะคะท่านก็บอกว่าคนจีนจะโกรธได้ยังไงเพราะคนไทยเนี่ยพอชอบกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องไปซื้อกินกับคนจีนนั่นแหละเพราะฉะนั้น ท่านบอกว่าชาติจีนชาติไทยใช่อื่นไกลพี่น้องกันนะคะเพราะฉะนั้น นโยบายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่ได้สร้างความแตกแยกอะไรค่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็ก็แพร่หลายเป็นนโยบายของของชาตินะคะคิดว่าเรื่องของก๋วยเตี๋ยวในยุคจอมพลป.เนี่ยเราน่าจะจบกันตรงนี้
ค่ะนะคะวันนี้ขอบคุณในด้านของพี่จันดารัตน์ชูทรัพย์นักอักษรศาสตร์เชี่ยวชาญจากสำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรนะคะที่นำข้อมูลดีๆมาฝากเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลภาเขียวแก้วค่ะ